เลยใช่ไหม
หลายไฟเลยทีนี้มันก็เผาอย่างนั้นเองก็เซลล์ก็มอดไหม้ใช่ไหมล่ะ สังเกตไหมคนปฏิบัติธรรมหรือว่าคนศึกษาธรรมไฟจรไม่ไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าไฟโลภโกรธหลงไม่ค่อยมีผิวพรรณก็เลยผ่องใสไง มันน่าเปล่งปลั่งไง
อ๋อ อ๋อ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  มันมัน
เออนี่เป็นที่มาที่ไปของมันเนาะ
ครับมันมันมันจะตายช้าหน่อยใช่ไหม
อ่าก็คือเซลล์มันเซลล์ในร่างกายมันฟื้นฟูได้ไวกับการเผาไง
อ๋อ
อย่างน้อยๆก็มีไฟนะไฟร่างกายมันมีแค่สี่แล้ว ยังไม่พอเอามาเพิ่มอีกสามเงี้ยแต่ตัดสามออกไปได้มันก็ยังดีใช่ไหมล่ะ
ครับ ไอ้ตัวสามนี่ที่ตัวโทสะโลภะไอ้โทสะโลภะโทสะโมหะเนาะไอ้โลภโกรธหลงใช่ไหม
อืม ใช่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 
อ๋อตอนนี้ไอ้
ฝึกโดยการมีสติไงสมสมาธิสติไง
อ๋อ ดีเหมือนกันนะ
ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันดับยากคนทั่วไปมันไม่รู้มันก็เลยเอาเผาทุกวันน่ะเดี๋ยวก็เป็นมะเร็งเดี๋ยวก็เป็นนั่นเป็นนี่นะเต็มไปหมดนะ
อ๋อ มะเร็งมันก็เกิดจากความไอ้ตัวไอ้ไฟตัวนี้ใช่ไหม
เครียด ใช่ความเครียดไง
ไอ้ไอ้โทสะไอ้โลภะโทสะโมหะนี่มันก็ทำให้เครียดใช่ไหม
ไฟโทสะ ใช่ใช่ใช่ไฟโทสะไง
อ๋อ แล้วแล้วแล้วท่านตอนนี้ไม่ไม่ได้เข้ากลุ่มอยู่ข้างนอกใช่ไหมซึ่งคุยก็ได้ถนัดเนี่ย
เออพอดีว่าช่วงนี้ผมก็ เที่ยวในติ๊กตรง ติ๊กต็อก เนาะ
อ๋อแล้วที่เข้าเข้าติ๊กตอกแล้วมันมันจะติ้งต้องขึ้นไหม
ผมออกมาตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วจำไม่ได้ ติ๊งต้องขึ้นดิ
<laughs> เออดีจังเลย
พอมันไม่ใช่มันมีองค์ความรู้เยอะพระเออคนที่มีความรู้เยอะถ้าเราช่วยเราเราเก็บดีๆมันก็มีเยอะ แต่ส่วนมากอะไม่ไม่ค่อยได้เก็บจากใครหรอกก็ได้เอาไปช่วยเหลือเขานั่นแหละส่วนมากเขาจะเป็น ไม่ได้อ่านพระอภิธรรมเนาะไม่ได้อ่านหนังสือแล้วก็ไม่ได้ศึกษา จำจำมาพูดอะเยอะแล้วก็พูดผิดพูดถูกเยอะ
อ๋อ
เห็นพี่วรพลก็มานี่ พี่วรพลพี่บูลแล้วก็
ครับ
ไอพี่ป๊อต
อ๋อ
อืม
ดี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 
มีมาเยอะเลย
ตอนนี้ ตาวินัยก็เลยอยู่จำศีลเพราะว่าอยู่
แล้วตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้อยู่สันติเมธีธรรมแล้วเหรอหรือว่าไงไม่ได้เป็นโฆษกแล้วเหรอ
ก็เป็นเป็นเป็นอยู่เป็นเฉพาะ ในบ้านอย่างเดียว
ในบ้านยังไงงง
ก็ก็เขา รีบถามอะไรก็พูดอย่างนั้นนั่นแหละเท่านั้นแหละ
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้อยู่ฟังทุกวันทุกวันไม่ได้อยู่แล้วเหรอหรือว่าไง
<laughs> แล้วก็ตอนนี้ ตอนนี้ ไม่ได้อยู่แล้วตอนนี้เพราะว่า อ่า ภรรยาเขา อ่าตักเตือนว่าควรจะงดไอ้พวก พูด ธรรมะธรรมโมอะไรพอเขาได้ยินเสียงเถียงกันมั่งอะไรมั่งเขาก็เลยไม่เข้าใจเขานึกว่า
อ๋อ
เข้าไปที่ไรก็ทะเลาะกันเลยก็เลยไม่ต้อง
มัน โอ้โหถ้าไปติ๊กตอกติ๊กแล้วใหญ่เลยทะเลาะกันตลอดนะผมมันไป ไปไปไปดูอารมณ์เขาเรียกว่าไปไปจรไปดูไปไปดูเอาสภาวะ ไปฝึกสภาวะเพราะว่าสภาวะในห้องนั้นมันนิ่งแล้วไง
อ๋อ อ๋อสภาวะในในห้องสันติเมธีธรรมนี่มันบรรลุกันส่วนใหญ่เลยใช่ปะ
มันนิ่งใช่มันนิ่งมันไม่ไม่คุยอะไรกันแล้วเข้าไปก็ไม่เห็นไม่ค่อยคุยอะไรคุยแต่เรื่องเดิม
เออใช่
ๆมันทะเลาะกันบางทีแย่กันมันก็ไม่มีทะเลาะไงแย่ไม่ชีกุ๊กกิ๊บก็ไม่โวยวายอย่างเงี้ย
เออ
แย่ แย่ไอ้โฟกัสก็ไม่โวยวายโฟกัสก็หนีมา TikTok นี่
โฟโฟกัสนี่มันก็อยู่ๆมันก็ไปกินเหล้าเมายามันก็ยังเข้าไปอยู่บางที
ตอนนั้นก็เข้าไป
<laughs>
TikTok ไปคุยเล่นกันอยู่
เออก็ไม่เป็นไรคนเราก็ยังเขาก็ยังหนุ่มยังแน่นเขาเป็นไปตามสภาวะ
เนี่ย ตอนนั้นตอนนี้ผม TikTok TikTok มันมีหลายห้อง มันมีห้องพระอาจารย์เยอะแยะมากมายเราก็ไปดูในแนวคิดเขาเขาบรรลุธรรมกันก็เยอะ เขาว่าบรรลุธรรมนะแต่ ผมดูแล้วเนี่ยยัง ก็คือเขาใช้แบบว่าไม่คิดไม่ปรุงไม่เกิด มันก็ใช่นะไม่คิดไม่ปรุงไม่เกิดเงี้ยมันก็ใช่อยู่ ฝึกไป
เออ
แต่มันไม่ใช่ไม่คิดไม่คิดก็ไม่เกิด เขาว่ามาจบที่เราจบแค่นั้น ไม่ปรุงต่อ
อ๋อ
ก็ดีไอ้นี่นี่ดีตัวเนี้ย
อ๋อ
เขาฝึกสักแต่ว่ากันเยอะพาหิยะไงสักแต่ว่าไง
โอ้สักแต่ว่า ก็ที่ส่วนใหญ่ที่กำลัง
แต่มันก็
พูดคุยอะไรตรงนั้นผมก็มันมันจุดมุ่งหมายจริงๆก็ให้มันบรรลุธรรม แต่การบรรลุธรรมนี่คือนิ่งได้ใช่ไหมนิ่งเป็นนิ่ง
ก็คือให้เห็นให้ ให้เห็นตัวปรุงอ่ะ ให้เห็นตัวปรุงอ่ะตัวดำริอ่ะตัวเจตนาเนี่ยตัวคิดอ่ะ
อืม
ตาวินัยนั่งอยู่เนี่ย รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างรู้ไหมว่ามันกำลังคิดอยู่เนี่ย ไอ้ตัวนั้นแหละชวนเกิดชวนทำ อยากจะพูดอย่างเงี้ย
เออ
ตัวที่อยากจะพูดตัวเจตนาเนี่ยตัวคิดอ่ะ ตัวตึกตัวคิดตัวตองนั่นแหละไอ้ตัวเกิดนะ
อ๋อ
ให้ฝึกดูแต่ว่าถามว่าเวลาเราไปเข้า TikTok มีแต่คนหรือว่า มาจ้องหน้ากันแล้วจะเข้ามาทำทำทำซากอะไรถ้าไม่ปรุงกันใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมไง
ใช่
เออเขาเราเข้ามาคุยกันแล้วมาทำจะมาคุยกันทำไมไม่มีอะไรมาคุยกันเอานามมาสื่อสารกันเหรอด้วย มองแป๊บๆจะเข้ามาทำทำอะไร
<laughs> ก็ดี
ผมก็
คนเรามามาก็มามาโชว์กันเฉยๆไม่ไม่ได้พูดได้คุยมันก็มา มามางง
ใช่บางคนก็อยากจะเอาธรรมะมาพูดให้ฟังพอคนเอาธรรมะมาพูดให้ฟังไอ้คนที่คอยขัดก็ขัดอ่ะ คอยหยอกอ่ะ ไอ้สักแต่ว่าก็สักแต่อย่างเงี้ยมันก็ก็ดีผมก็ได้ไปฟังดูก็ขำดี ผมก็ปรุงเขาเขาปรุงมาผมก็เฉยมันปรุงมาปรุงกลับผมว่า มันก็สนุกดีเออมันสนุกดี
แต่
ดูอารมณ์ดูความเพลินของเราดูความสนุกเรารู้ทันหรือเปล่าล่ะแค่นั้นแหละ
ครับ
บางทีถ้าอยากศึกษาธรรมะจริงๆแค่เปิดคลิปในยูทูบ ยูทูบ เยอะแยะมากมายใช่ไหมล่ะตามวินัย
แต่มันไม่ออกรสออกชาติมันฟังแล้วมันฟังฝ่ายเดียวมันไม่
ใช่มันไม่ได้ออกรู้ออกชาติเพราะว่ามันไม่ได้อารมณ์เขาเรียกว่ามันไม่มีอารมณ์จรไง อารมณ์จรเช่นอารมณ์โทสะโมหะอย่างเงี้ยโลภะอย่างเงี้ยมันจรมาแล้วรู้ทันไหมล่ะ อย่างไอ้คนเนี้ยพูดดีจังเลยเราชอบเฮ้ยรู้ทันไหมล่ะอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้คนนี้พูดไม่ดีไม่เข้าหูเว้ยเดี๋ยวจะเถียงมันสักหน่อยรู้ทันไหมล่ะอย่างเงี้ย
เออ บางทีเขาแหย่ไอ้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 คนไอ้คนรู้ไม่ทันมันก็ดิ้นเลยสิเนาะ
ถ้ารู้ทันปุ๊บ โอ้ยรู้ไม่ทันก็ดิ้นดิแต่ถ้าพอเรารู้ทันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็เข้าไปว่าให้มันไงตอนที่ไม่เกิดสภาวะไง
เออ เออ
เขาก็ว่าเราโอ้ยเรารู้ไม่ทันอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเรารู้ไม่ทันจริงๆเราเรารู้แล้วล่ะที่เราจะพูดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออมันไม่เหมือนกันไงอย่างเงี้ย มันเป็นการฝึกไงว่าเขาจะตอบโต้ยังไงบางทีก็ออกมาโชว์ภูมิบ้างโอโชว์ความรู้บ้างมาถามบ้างผมก็ถามปวนไปอย่างนั้นแหละ
อ่า
ผมถามนี่ผมไม่ได้ปวนปวนแบบในตำรานะผมถามง่ายๆเลย
ครับ
ไอ เออเวลาเราจะถามเนี่ยมันเกิดกระบวนการอะไรเกิดขึ้นบ้างอย่างเงี้ย
ครับ
จะจะเอ่ยคำตอบออกมาเนี่ย <laughs> ชวนพิจารณาเลยอย่างเงี้ยมันเป็นบอกว่าเออคุณตอบมายังไงก็ได้คุณรู้ยังไงก็พูดมาอย่างเงี้ยก็แค่นั้นแหละ
ครับ ครับ
ไม่ได้ไปคาดคั้นว่าถูกผิดอย่างเงี้ยแต่เราจะรู้ได้เลยเลยทันทีว่าเขาพิจารณาละเอียดหรือว่าไม่พิจารณาละเอียดอย่างเงี้ย เขารู้ลึกหรือว่ารู้ไม่ลึกอย่างเงี้ย
ครับ
มีคำถามเยอะ คำถามถามผิดถามถูกบ้าง ถามลองปัญญาบ้างจี้ถามให้จนมุมบ้างมันมีหมด
อืม
ผมผมก็
ดี
ก็สนุกดี
ครับ
ก็คิดถึงอยู่นะว่า ก็คิดถึงอยู่สันติเมธีธรรมแต่ออกมาแล้วทำไงเนาะเข้าไม่ได้ก็เออทำเถอะ
มันมันก็มันก็ที่จริงผมอยู่มาที่จริงมันจะครบปีแล้วอยู่ไม่กี่วันเนี่ย เพราะผมเข้าประมาณวันที่ยี่สิบห้า
เออผมอยู่ผมอยู่โอ้ยตามวินัยเยอะดีผม ผมมาหลังตาวินัยอีกผมอยู่เกือบสองปีมั้ง
อ๋อ
นะสองปีนะสองปีสามปีนะผมอยู่สันติเมธีธรรมเนี่ยนานเหมือนกันนะ
ครับ ก็ดี แก้เซ็งกันไปชีวิตเนาะ
แล้วไอ้พี่จานิดถามหาบ้างไหมล่ะผมก็ไม่ได้คุยเลยพี่จานิด
อ๋อ
มีคนถามหาบ้างไหม
ไม่รู้ผม
เออไม่มี
ผมไม่ได้เข้าไปตั้งแต่ประมาณวันที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวตั้งแต่ ผมไปหาหมอแล้วก็ เขาอ่าภรรยาลูกเขาก็บอกว่า ควรจะหยุดได้แล้วเพราะไม่ได้อะไรแล้วก็ต้องไตตาวินัยคงจะเครียดเกี่ยวกับเรื่องการพูดการคุยนี่นะมั้งมันถึงป่วยเอาอะ
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละเพราะว่าช่วงหลังโดนปรุงเยอะนี่ เรื่องใครก็ต่อว่าตาวินัยเยอะใช่ไหม
แต่แต่
<laughs> เอาไปปรุงเยอะ
แต่แต่ก็ว่าก็ทำให้ผมสงบเสงี่ยมขึ้นเยอะ เมื่อก่อนนี้ผมพูด อะไรก็
ไม่มันอยู่ที่ว่าใครอยากพูดอะไรก็พูดไปไงตาวินัยตาวินัยเก็บมาคิดมาปรุงเองมันก็เลยเป็นทุกข์ไง เรื่องของเรื่องมันมีแค่นั้นแหละ
อ๋อ อ๋อ
อืม
ที่จริงมันไม่ต้องทุกข์ไปนะเขาว่าไงก็ปล่อยเขาอะเนาะ
เขา ใช่เขาว่าไงเขาก็ปากเขาเนาะเขาจะว่าไงก็แล้วแต่เขาใช่ไหม
ครับ
ไอ้คิดไม่คิดมันอยู่ที่เราใช่ไหมล่ะ
เราก็เอาสิ่งเหล่านี้เราก็มาใช้ทั่วไปได้เหมือนกันนะไอ้ไอ้เรื่องว่าใครว่ายังไงก็ไปอย่างนั้นนะเรื่องของเขา
ก็ใช่ไงก็คือใครจะว่ายังไงก็ช่างคือมันพูดจบก็จบไปอย่างเงี้ยเราเรียกว่าสักแต่ว่าแต่ว่าเราจะ ส่วนมากคนที่ไม่รู้ทันเขาจะนำไปคิดต่อมันก็เลยทำให้ เกิดอารมณ์บูดอารมณ์เสียไงทำงานอะไรมามันก็สะสมเขาเรียกว่าสะสมไปวันละนิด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  มันไม่วางมันไม่คลายทั้งหมดไง
มันมันมันใช้ได้ทั่วนะมันมันไม่ใช่เฉพาะ ใช้ได้กับที่ที่คุยที่เขาว่าในกลุ่มนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่อันเนี้ยเป็นลานลานฝึกเลยเขาเรียกว่าลานฝึกคนที่มาต่อว่าพี่วินัยหรือว่าตาวินัยเงี้ย ตาวินัยสาธุเลยนะเพราะว่าอะไรคนที่จะมาส่วนมากเขาไม่มาว่าเราหรอกส่วนมากเขาจะชมเรา แค่นั้นแหละคนที่ว่านี่โอ้โหแสดงว่ามันต้อง
เด็ดขาด
เป็นครูบาอาจารย์เรา
เด็ดขาดเลยไง <laughs> เด็ดขาดก็เยอะ
ใช่ไหมล่ะ คือมาทำให้เราเก็บอารมณ์ไง
ครับ ใช่ ก็เลยเอามาเอามาเอาเลยเลยจริง
ส่วนมากเราจะไม่ค่อยเก็บอารมณ์ดีนะอารมณ์คนที่มาชมเราอะไรเราไม่ค่อยสนเท่าไหร่นะแต่ส่วนมากเราจะ จิตมันหรือว่ามันชอบเก็บอะไรที่มันเหม็นๆหรือว่าไม่ดีอ่ะใช่ไหมล่ะ
อ่า ครับ
คนเราเขาชมเราสิบครั้งไม่เขาด่าเราครั้งเดียวโอ้โหทำไมไอ้ครั้งเดียวมันเจ็บแสบไว้ตั้งชมตั้งสิบครั้งใช่ไหมล่ะ
เจ็บแสบเหลือเกิน
นั่นแหละ เออนั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าจิตมันเป็นแบบนั้นไง แต่ทีนี้ถ้าเรารู้ทันปุ๊บก็เฉยแค่นั้นแหละ
เออ
ชมก็เฉยด่าก็เฉยอยู่ที่เราจะคิดไม่คิดมันถ้าเรานำมาคิดเราก็ทุกข์ของเรา
ทุกสภาวะเนี่ย
นั่นแหละมันก็เป็นที่มาที่ทำให้ร่างกายมันย่ำแย่ด้วยเพราะว่า พอเราไปคิดวิตกวิจารณ์เยอะความดันขึ้นเลยนะเขาเรียกว่าความร้อน ไฟมันเผาเราอยู่ไฟโมหะไง ไฟตัวหลงอ่ะแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นโทสะขึ้นมา
อืม
ความดันขึ้น นอนไม่หลับไมเกรนขึ้นอีก
อ๋อ แต่แต่ถ้าเรารู้จักควบคุมมันทุกอย่างมันก็ดีขึ้นมันก็ฝึกมาผมก็ได้ได้ตอนเนี้ย
ใช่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 พอเรารู้รู้ปุ๊บเราปล่อยวางเลยไง ไม่สนน่ะเขาก็ไม่ได้เอาข้าวมาให้เรากินตาวินัย
ครับ
ผมได้เอาข้าวไปให้ตาวินัยกินหรือเปล่าเงี้ยใช่ไหมล่ะ
ครับครับ
เออนั่นแหละเราก็คุยกันมันก็จบแค่นั้นน่ะแต่ว่าเรานี่กลับเอา บางทีนะเรากลับเอามาคิดมากกว่าคนในครอบครัวอีกอย่างเงี้ยที่ทำอาหารให้เรากินทุกวันดีไม่ดีเราดันเอาอารมณ์นั้นไปว่าให้เขาอีกใช่ไหมล่ะ
ครับ
<laughs> มันเป็นอย่างนั้นแหละ เมื่อก่อนผมก็เป็นมันคือมันสะสมไงไม่รู้ไม่รู้จะไปลงที่ไหนลงกับคนใกล้ตัวนี่แหละเว้ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
เป็นสะสมพลังงานไงเขาเรียกว่าสะสมพลังงาน ทีนี้เราจะรู้ไม่รู้ก็ตอนที่เขาว่ามานี่แหละใจเราสั่นไหวไหมล่ะเนี่ย ถ้าไม่สั่นไหวมันก็จบแต่ถ้าสั่นไหวปุ๊บมันเก็บไง แล้วก็เราไม่รู้ทันเงี้ย
ครับ
อืม ผมก็อย่างนั้นแหละผมก็เข้าไป
ก็
TikTok ใครจะว่ายังไง
นี่เนี่ยผมผมผมก็มาฝึกสภาวะตัวนี้แหละ
อ่าตัวนี้แหละตาวินัยเขาเรียกว่าสภาพธรรมจริงเลยแหละตาวินัย
ที่ของผมได้ทุกวัน ครับ
ไอ้ตัวนี้แหละของจริงแต่ไอ้ตัวที่บัญญัติเรามาพูดคุยกันสติปัฏฐานสี่คืออันนั้นอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอันนั้นน่ะบัญญัติ
ครับ
เพื่อสื่อไอ้ตัวนี้แหละสื่อที่ทำให้เรานี่มาเจอของจริงนี่แหละ
ที่ที่ที่คุยที่ที่มันที่มาปรับชีวิตมันมันเป็นชีวิตประจำวันน่ะมันมันเป็นธรรมะประแผนปัจจุบันซะมากกว่าไอ้อย่างที่ในพระไตรปิฎกเขามาอ่านให้ฟังอะไรมันมันก็ไม่ไม่ค่อยเข้มข้นเหมือนที่เรากำลังคุยกันอยู่นี่นะ
อันนี้แหละตาวินัยมันก็คือพระไตรปิฎกเนี่ยมันก็ให้ดูชีวิตประจำวันนี่แหละแต่เขา มันเป็นเรื่องราวในพระสูตรไง สมัยโบราณน่ะเหมือนนิทานเล่าเรื่องอ่ะ
ครับ
ให้ดูอันนี้ให้แยกอันนี้นะให้เป็นอย่างนี้มันก็เป็นระดับชั้นขึ้นไปทีละนิดทีละนิดแต่มันเป็นภาษาบาลี
ครับ
ซึ่งเราไม่เข้าใจ อย่างฉันทะอย่างเงี้ยเขาบอกว่า
ครับ
เอ้ยไม่ต้องไปดูอะไรตาวินัยคอยดูแล้วถ้าตาวินัยพอใจเมื่อไหร่เนี่ยเขาพูดมาพอใจเนี่ยความพอใจเนี่ยความเจตนาจงใจที่เราจะไปตั้งใจพอใจกับมันเนี่ย ตัวนั้นแหละทำให้เป็นทุกข์ เออตาวินัยเออตัวนี้เหรอเช่นเขามาพูดมาปุ๊บตาวินัยพอใจก็เป็นสุขไง พอใจเข้าไปแบบผสมไปด้วยความขุ่นมัวก็เป็นโกรธไงใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ
เออความปรารถนาอย่างเงี้ยความปรารถนา ที่จะฟังอย่างเงี้ยถ้าเขาพูดมาตาวินัยไม่ตั้งใจฟังเอาหูนาตาไปไล่เขาพูดจบเนอะพูดอะไรเออจบก็จบ ถามว่า มันทุกข์ร้อนกับตาวินัยไหมล่ะ ก็ไม่ทุกข์ร้อนใช่ไหมล่ะ
ครับ
แต่พอเขาพูดปุ๊บตาวินัยก็ไปเงี่ยหูฟังไง ไปเงี่ยหูฟังเสร็จแล้วก็เกิดมันพูดอะไรวะไม่ชอบเลยมันด่ากูนี่วะโกรธเลยทีนี้
อืม
เออ
เราก็ทนได้เอามาปรับปรุงตัวเอง
ที่จริงมันก็อย่างนี้แหละจริงๆอ่ะมันเป็นอย่างนี้แหละ
เอามาละใช้ชีวิต
มาแยกให้ดูว่าอ๋อความโกรธมันเนี่ยมันไม่มีตัวมีตนนะมันเป็นนามแต่มันจับต้องได้นะ ให้รู้จักสภาพมันนะเวลาเขาด่าเราเนี่ย มันโกรธลนควันออกหูเนี่ยรู้จักไว้ความโกรธบางคนนี่อ่านมาตั้งเยอะนะโทสะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ไม่รู้ตัวนะพอเขาแย้งหน่อยโกรธ <laughs> ไม่รู้ตัว
เออ ที่ว่าเหมือน
ใช่ไหม
เหมือนละ ละโกรธ ละหลงอะไรได้ แต่เวลาเขา เขาว่าให้อะไรให้งี้ดิ้นเลย เถียงกัน
เออดิ้นเลยนั่นแหละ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 มันเป็นอย่างนั้นแหละ
ไปไปก็ เออ
เหมือนไอ้ ที่วรพลไง
เออ
สักแต่ว่า รูปไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงพี่เอ็มได้แต่ท่องจำเดี๋ยวเอาละขึ้นละอย่างเงี้ย
อา ใช่
เออก็คือก็คือได้แต่ท่องไงแต่ไม่รู้จักมันไง ไม่รู้จักว่าอันไหนคือสังขารอันไหนคือสัญญาไง
ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว เขาเขาเขาก็แหย่ในนั้นแหละ แหย่ในที่ว่าคุยใน ในธรรมะนั่นแหละ แต่พอ พอเข้าไม่ถึงธรรมะเขาก็ดิ้นไง พอโดนความโกรธเข้าไป
อืม
พอคนขัดแย้ง
ใช่
ก็ดิ้นก็
เวลาผมถามหรือว่าถามอะไรแบบกำปั้นทุบดินเงี้ยอย่างอย่างเหมือนไอ้
ขัด
พี่พี่บูน่ะ พูดไปพูดมาพูดไปพูดมาเนี่ยพอผมถามเอา มาปฏิฆะขึ้นอย่างเงี้ยเสร็จแล้วปุ๊บอ่าเมื่อกี้ไม่น่าเลยขอโทษอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่รู้ทันไง
เออ
เออแต่ก็ไม่มันยังดีที่รู้ทันไง
เออ อืม
นั่นแหละมันเขาเรียกว่าคนอ่านหนังสือธรรมะมันรู้แหละมันรู้หมดแหละ แต่ว่ามันสภาพธรรมจริงๆอ่ะมันไม่รู้กัน
มันเข้าไม่ถึงธรรม
มันต้องเข้าสนาม
เหมือนเหมือ
มันต้องเข้าสนามบ่อย
เหมือน เหมือนคนจากบ้านไป ป ป ปฏิบัติธรรมที่วัดที่ดัง ๆ หรูหราวัดใหญ่ ๆ แต่กลับบ้านมาก็ยังใช้ไม่ได้เลย
ๆโอ้ ก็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 เอาทิ้งที่วัดไงตามวินัยพอหลานมารับช้าหน่อยด่าหลานเนี่ย <laughs> หลานเอา เอาบอมานั่งดูทีวีหลานวิ่งไปวิ่งมา เท้าสะดุดกระโถนคว่ำเรี่ยราดโอ้โหตวาดหลานใหญ่เลยอย่างเงี้ยเห็นไหม
เออ
นั่นแหละมันก็คือเอาทิ้งไว้ที่วัดหมดไง
คือ ทิ้งไว้ที่ ที่วัดอะนะ ไม่ได้เอามาบ้าน
เออทิ้งไว้ที่วัดไม่ได้เอามา
มันก็เข้าไม่ถึงอยู่ดีแบบนั้น
มันเข้าไม่ถึงใช่เขาก็ไม่เข้าใจเขาไม่เข้าใจ
บางคนบางคนขนาดไปเป็นพระเป็นสงฆ์อยู่ในวัดมาตั้งหลายปีก็ยังเข้าไม่ถึงก็เยอะ
โอ้โหนับภาษาอะไรที่ออกข่าวพระอะไรบวชสี่สิบเจ็ดพรรษาเนี่ย ที่เป็นเจ้าอาวาสเจ้าคณะเสร็จร้อยปุ๊บตัวเองเขาไม่ได้เป็นนิมนต์มาสวายสังฆทานโมโหเตะ
ครับ
กระจุยกระจายเลย <laughs> กลับก็ยังเลย
เออ ทำไปได้
เออ สี่สิบเจ็ดพรรษาไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเห็นไหม
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ยังโง่อยู่ดีอะเนาะ
เออ เออไม่ได้ช่วยอะไรเลยนี่แหละก็คือไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ยังโง่อยู่ดีอะนะ
แย่เนี่ยถ้าถ้าเขารู้ทันนะบางทีเนี่ยผมในกลุ่มนั่นน่ะผมวันนี้ผมแย่ไปหน่อยนึง พรุ่งนี้มาผมแย่หน่อยนึง
ครับ
มะรืนมาแย่หน่อยนึง สามสี่วันมาแย่หน่อยนึงผมก็ดูที่ว่ามีปฏิฆะไหมโอ้โหพอแย่ครบเดือนแค่นั้นแหละ หลังๆมาได้พูดของผมใหญ่
ยังยัง
โดนผมหยอด
ยังดิ้นอยู่เลยไง
ก็คือบอกว่าไม่คิดอะไรดับแล้วไม่ปรุงอะไรเนี่ยพอเจอผมจะหยอดเข้าไปโอ้โหเอาผมเป็นศัตรูเลยทีนี้
ยัง ยังเป็นศัตรูกันอยู่นี่ใช้ไม่ได้แล้ว
ใช้ไม่ได้เลยผมก็บอก เออบอกว่าไหนเกิดดับไงไหนทุกสิ่งเกิดดับไงผมแย่เนี่ยไม่ค่อยแย่ผมไม่เจอผมปรุงเข้าไปนี่โดนมา
เออ
สายปรุงกับผม
ใช่ ต้องรู้ทัน
เออถ้ารู้ไม่ทันเนี่ยเสร็จเรียบร้อยตามในเรื่องของพวกนี้เหมือนกันเนี่ยในการใช้ชีวิตของเรานี่แหละ พอเราเรียนรู้เนี่ยเขาเรียกว่าสนามเนี่ยในกลุ่มเนี่ยมันเป็นสนามนะ
ครับ
สนามจำลองเพื่อให้เราเข้ากับสนามจริงในชีวิตประจำวัน
เป็นเป็นมหาวิทยาลัยเปิด เอ่อ เป็นสถาน อ่า เรียนธรรมะเปิดนะ ไม่ใช่ธรรมดา
ใช่ก็คือเราในกลุ่มเนี่ยเหมือนตาวินัยเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยมาคุยกับผมเนี่ยเห็นไหม
ครับ
คุยไปคุยมาแล้วก็เออมันเป็นอย่างนี้จริงเออมันเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมเราคุยกันเนี่ย แต่ถ้าคนที่ไม่เข้าใจมันก็อะไรอ่ะมันก็ มันก็คุยกันไม่ไม่รู้เรื่องอ่ะ
ครับ
แล้วก็มันมันมันมาแบกไอ้คำเยอะไง แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นในเรื่องเราคุย
ครับ
ศึกษาธรรมแล้วเนี่ยเราไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ผลผลหรือเปล่าล่ะแค่นั้นแหละ
ครับ
ดูได้ผลไม่ได้ผลก็คือ คนในครอบครัว มองเราเปลี่ยนไปไหมหรือว่าเขายังมองเราเหมือนเดิม
ครับ ผมว่า น่าจะดีขึ้นนิดหนึ่งนะ
เออก็แสดงว่าเขาเปลี่ยนเราดีขึ้นไงเปลี่ยนไปไงมันก็ได้ผลใช่ไหมล่ะอย่างเงี้ย
ครับ มันก็ได้การ การที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนคนนี่มัน มันก็เป็นทั้งคนในบ้าน แล้วก็คนในกลุ่มธรรมะนี่แหละ มันไม่ใช่ว่า
อ๋อ
ในกลุ่มธรรมะที่จะดัด
ก็คือ
มันชีวิตประจำวันนี่แหละดัดนิสัยเรา
เออไอเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นเตาหลอมมนุษย์ไอธรรมะเนี่ยเป็นในการขัดเกลาจิตใจ ได้ผลไม่ได้ผลเนี่ยให้ให้คนทางบ้านเขาให้คนที่อยู่ใกล้ตัวเขาเป็นตัวชี้วัดไม่ใช่เราตัดสินเอง
มันอยู่ทั่วไป ม ครับ
ตัดสินเองตัวเองอย่างเงี้ย
ครับ
อืม เขาเห็นเราเป็นคนยังไงเขายังคิดเราเป็นคนยังไงอย่างเงี้ย พอถามปุ๊บพอเขาว่าให้เราโกรธไหมอย่างเงี้ยหรือว่าเราเฉยอย่างเงี้ย เพราะคนในบ้านเนี่ยคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยเขาจะจำภาพลักษณ์ของเราเนี่ยเหมือนเขารู้ไส้รู้พุงเราหมดไง
ครับ สำ สำคัญกว่านะ
เออ แล้วทีเนี้ยเขาเนี่ยนะจะเป็นตัว ถ้าเขายอมรับเราเมื่อไหร่ปุ๊บนี่แสดงว่าเออสุดยอดละคนนอกบ้านที่
ครับ
อย่างเงี้ยเออ
ก็ดี
อืม
ก็ดีนะ ไม่ใช่ไม่ดี
เนี่ยผมว่าผมไม่ได้เอาไปใช้ไหนไกลนะผมก็ นำมาใช้กับคนในบ้านนี่แหละผมก็มาทำว่ามาดูอ่าตั้งแต่ผมปฏิบัติธรรมมาศึกษาธรรมะมาเนี่ย ผมทะเลาะกับเมียไหมทะเลาะกับแม่ไหมตวาดลูกไหม อย่างเงี้ยผมก็คอยดูนะตัวเองว่า เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนยังไงแต่ตอนนี้ผมแนวโน้มเป็นคนยังไงอย่างเงี้ย แล้วลูกก็ดู
มันเดี๋ยวพยายามหาทางเบาเสียงอยู่
อืม
ไม่เป็นไร
ลูก ลูกก็ลูกลูกลูกก็ไงก็ดูว่าพ่อเปลี่ยนไปนะอย่างนั้นอย่างนี้เมื่อก่อนนี้เป็นคนโมโหร้ายตอนนี้ทำไมพ่อใจดีอะไรประมาณนี้เห็นไหม
ครับ
เออมันก็เป็นเสียงสะท้อนมาไงจากครอบครัวนั่นแหละสุดยอดที่สุดแล้ว ทำยังไงไม่ให้เมียด่าทำยังไงไม่ให้ ไอ้พ่อแม่ด่าทำยังไงไม่ให้ลูกเกลียดชังเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนเราเป็นคนยังไงเราก็เปลี่ยนไปเนี่ยเปลี่ยนไปเพราะธรรมะที่เราศึกษาเออคนทางบ้านเขาก็ว่าเออดีเนาะ ก็แค่นั้นแหละ เราไม่ได้ว่าเออจะจะศึกษาธรรมะแล้วไปพูดจนได้โล่ซะที่ไหนสันติเมธีธรรมออกโล่ให้เหรออย่างเงี้ย
เออ ก็ไม่ได้
ได้โล่รางวัลอย่างเงี้ยมีไหม
ครับ
มันก็ไม่มีใช่ไหมตาวินัย
ใช่
เงินเสียเวลา ไอ้เข้าไปคุยอีกต่างหากอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ก็มาฝึกแต่มันก็ดีอะ
พี่มานาโทรมาอีกแล้วพี่มานา
อ๋อ
โอเคนะตาวินัยพี่มานาโทรมา
ครับ ขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ขอโชคดีครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่
ครับ
สุขสันต์วันปีใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ